ฟรีในฟรีอะเปล่าคนดู โอ้โหไม่เข้าซะด้วย แถมฟรีทิ้งซะด้วยอู้สวย โบบานไป โบบานไป โบ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะบักหยองพาปั่นนะครับผมนะฮะเอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมนะครับ มาจอง Xmas นั่นเองคริสต์มาสนะฮะเขาเรียกว่างี้หรือเปล่าวะคนดู <laughs> เอาละนะฮะก็มาจองนั่นแหละนะครับผมมาดูนะฮะก็มาดูนะครับผมว่า จะเป็นเช่นไรนะครับผมทุน 4,120 บาทนะครับผมวันนี้นะคนดูก็ไปลุยกันเลยแล้วกันนะฮะเริ่มที่ bet 50นะ auto spin ไป50หมุน ไปครับผมเปิดแรกมา เมื่อวานเล่นไปก็เอาซะแบบยับยับเลยนะหมดตูดนะฮะคนดู วันนี้ขอแก้มือหน่อยแล้วกันแล้ว scatter ยาฮูผ่านไปเฉยเลยท่านผู้ชม ยังชิวนะฮะ สวยเพื่อนสวย เอาแล้วนะครับผม300 บาทนะฮะ มาแล้วยังไงคนดู สวยเพื่อนสวย แล้ว scatter ยังไงครับคนดู มาไม่มานะครับผมโอ้โหเข้ายากจริง300ครับสวย มาแล้วยังไงคนดู ผมว่าต้องได้ซื้อ free game แล้วแหละดูทรงนะฮะ อย่างนี้ไม่ไหวนะ เอาแล้วครับล้างกระดาน ได้ซื้อ free game อ่ะคนดู 3,700 ไม่ถึงอ่ะลดไปก่อน 3,000 มา วัดดวงครับคนดู ยาฮู มา เดี๋ยวมาดู free game จะเป็นยังไงนะเอา12ฟรีแล้วกันนะฮะเริ่มที่คูณ2เปิดแรกครับสวยเพื่อนสวยเปิด2ครับสวยเพื่อนสวย2 combo ซื้อไป 3,000 แล้วยังไงครับคนดู วันนี้ยังจะแดกอยู่หรือเปล่านี่ฮะ สวย โอเครู้เรื่อง big win กันไปนี่ครับผม736 บาท อุ้ย240 combo เดียว ดาวมาสวย โอ้โห โอเคนะฮะ เฮ้ย ฟรีเกมได้ 1,400 โอ้โห หมดตูด แน่นอนซ้ำอีกรอบ เจ็บไม่จำต้องซ้ำอีกรอบนี่ครับผมมาดู รอบนี้รอบสุดท้ายนะ 1,500 นะฮะได้ไม่ได้มาดูกันแค่ฟรีเกมนี้แหละนะฮะ bet 20เดี๋ยวผมลองแบบว่าเริ่มที่คูณ3นะฮะ8ฟรี เฮ้ยมีลุ้นคนดู เฮ้ยมีลุ้นคนดูโอ้โห big win 630 บาทครับ super mega win นะฮะ มีลุ้นอยู่คนดู ได้ลุ้นครับแบบนี้ ได้ลุ้นครับคนดูได้ลุ้นครับคนดูคูณ12มาเป้า โอ้โห อย่างนั้นแหละนะฮะ ยังเหลืออีกหนึ่งฟรีฟรีสุดท้ายและท้ายสุดครับท่านผู้ชม ลุ้นอะไรอ่ะคนดูลุ้นอะไรก่อนซื้อไป 1,500 จบจัดท่านผู้ชม ลงซื้ออีกครับซื้ออย่างเดียว750 บาทครับ ถ้ารอบนี้ไม่ได้ก็พอเลยแล้วกันนะฮะ โอ้โห เกมอะไรจะเกลืออะไรขนาดนั้นนะฮะท่านผู้ชมอันนี้คืออะไรอ่ะสุ่มเหรอ ได้กี่ฟรีได้คูณเท่าไหร่อู้เริ่มที่คูณ2มา12ฟรีครับฟรีในฟรีอ่ะเปล่าคนดู โอ้โหไม่เข้าซะด้วย โอ้โหแถมฟรีทิ้งซะด้วยอู้สวย โบบานไป โบบานไป โบบานกันไป โอเคครับ260 บาทนะ มาดิกดได้ทุกรอบอะแต่ได้คอมโบเดียว เอาแล้วครับมาอีกครับ โอเคเลยนะฮะสำหรับฟรีเกมได้มา300โอ้จบจัดเลยท่านผู้ชม เบ็ด30ลองดูนะฮะสักนิดนึง เบ็ด40ไป400เสี่ยวได้คนดูแค่นั้นแหละ400เสี่ยวได้คนดูมาดิ200สุดท้าย มาดิ200เสี่ยวได้แค่นั้นแหละมาดิคนดู มาดิคนดู โอ้โห200เสี่ยวได้60 บาทมา มาดิ480บอกแล้ว มาสิครับไป2ตัว มาดิคนดู เริ่มมาแล้วครับผม บอกแล้ว บอกแล้ว โอ้โหเบ็ด60เสียวได้คนดู มาดิครับคนดู มาดิครับคนดู มาดิครับคนดูโอ้ยดาวแถว2ไม่มีถ้ามีนี่โอ้โห กำไรเน้นๆเลยนะ เอาแล้วนะฮะเบ็ด60โคตรเฟี้ยวอ่ะท่านผู้ชม มาดิคนดู เอาแล้วนะฮะยังไง เพิ่มเบ็ดกันไหมแต่เบ็ด60ก็แตกดีนะ ขยับเบ็ดไปเรื่อยนะฮะ90แล้ว มาครับคนดู แต่เบ็ด60คอมโบดีมากเลย แต่ขึ้นเบ็ด100ขึ้นไปแล้วนี่คือแบบโอ้โหโคตรกระหล่ำปีอุ้ย900ครับคนดูมา สวย สวย สู้โอ้โห <coughs> มาผมว่ามีโอกาสได้อยู่นะกำไรเราอะ อย่าเพิ่งถอดใจคนดู ไปให้สุด เบ็ด300เผื่อฟุกแตก ต้องได้กำไรไม่แนะนำทำตามนะคนดูนะฮะ มาเผื่อฟุกแตกคนดู อันนี้คือวัดดวงแบบว่าลุ้นแบบสุดๆอะ พระเจ้ากล้วยทอด มันเยี่ยมยอดจริงๆนะครับผมดู เป็นไงกดเพลินนะฮะไม่ได้ดูด้วยว่าตังเหลือเท่าไหร่สภาพนะฮะเบ็ด300รัวๆ โอ้ จบแล้วนะฮะเหลือ40 บาทสุดท้ายนะฮะก็โอเคเลยละกันนะครับผมอะไรวันนี้นะฮะ โอเคเลยละกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็โดนยับยับนะฮะโอ้กดเพลินไปหน่อยนะฮะต้องขออภัยด้วยละกันคนดูนะฮะก็ดูนะฮะก็ใครที่ชื่นชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ